อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีเป็นไดพ่องมาได้มาปะกันเมินตั้งแต่ปีที่แล้ว
ได้มาปะกันเมื่อละแต่
ครับโอ้มาได้ปะกันเมิน
เจ้า
นี่น้ำลดแล้วเนาะ
ขึ้นมาอยู่
ขึ้นมาอยู่กะ
เจ้า
อ๋อ
ขึ้นมาอยู่
สวัสดีครับสวัสดี จำชื่อป้อมได้แล้วผมอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยแก้วอุ้ยอย่างก็
แม่แก้วไหลมาปัญญาแก้วเจ้า
อ๋อแม่แก้วไหลมา สบายดีเนาะ
สบายดีค่ะ
สบายดี
เจ้า
<laughs> น้ำห้วยงู
น้ำห้วยงู
อุ้ยสบายดีเนาะ
เจ้าสบายดี
อ๋อ ไม่ได้มาแอลหาเมินเนาะ
ไม่ใช่แม่เอามา
<laughs> พอดี ขับรถมาทางเพพอดีก็เลยแวะมาพอ
อ๋อ
สวัสดีครับ <laughs> แอลไม่แอลหาอุ้ยแก้ว <laughs> มาตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะ <laughs> ครับ
มาปีที่แล้วเหรอ ที่นายอำเภอก็มาเหรอ
อ๋อหันอยู่ครับหันเพิ่นเอาลงอยู่
เจ้า
พอดีผม ไปตั้งอื่นนะครับเลยไม่ได้มาแต่เจ้าเนาะ
เจ้าเจ้า
คนเอาแต่หมูเนอะเมื่อคืนนะมันมา
ครับตั้งบนดอยตกขนาดนะ
โอ้ตั้งบนดอยตก
ครับ ชินแล้วเนาะมัน
เจ้าชินละ
กุปีกุปีบ่
เจ้ามันยี่กูปีอ่ะ
ชินแล้วเนาะ
มันกูปีเนาะ
ครับ
เจ้า
นี่กุปีอ่ะเจ้าเนี่ยได้บ่เป็นหน้าฝนหน้าของมันเนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้มันขึ้นมัน
กินข้าวก็ค่ะ
เนี่ยก็
กินข้าวบ่
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยยังกิน
แกงฮังเลลูก
แกงฮังเลโอ้เหมาะ
แกงฮังเลกลำอยู่เนาะกินข้าวกันเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปทางอื่นอยู่ครับแบบเป็นหยัง
หา
ผมไปทางอื่นอยู่ขอบคุณนักๆเลย
เจ้า
ผมไปทางอื่นอยู่
อ๋อไปทางอื่นเลยนะ
ครับที่จริงไปแอลโซหากินข้าวตามบ้านท่านวันนี้ก็ลำดีนะ
โอ้โหกินนะแกงเลเนาะ
<laughs> ครับ
แม่แกงเลนะ
อ๋อเป็นแล้วไว้โอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวไปทางอื่นอยู่แม่
แกงเลจะลำมาลูก อ๋อ
เนี่ย เดี๋ยวสักกรรมนี่ก็
เอาขนมไปกินบ่ลูกบ่
เดี๋ยวสักกรรมนี่ก็เข้าเวรละ
เดี๋ยวขนมมันได้ไปกินเนาะ
มาเป็นหยังอุ้ยไม่กินเลยผมไปมานี่ผมได้กินตลอดอุ้ยอยู่บ้านนี่ต้องนะต้องมีกักตุนไว้
ขนมลูกหลานซื้อมาให้ค่ะ
เอาไว้กินเอาไว้กิน
นักอยู่ล้มมีหลายอยู่ล้ม
มาเป็นหยังมาเป็นหยัง ได้กินอยู่ขอบคุณนักๆเลย
เจ้า
เดี๋ยวแอลพอทำนี้ก่อน
เจ้า
มาใจหามาใจหา
นักเจ้า
ครับ
มันกำลังขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำห้วยงูนะครับผู้คนน้ำห้วยงูเนอะนี่นะมันใช่น้ำมาวนะน้ำห้วยงูนะครับ
น้ำไม่งู เจ้า น้ำหนาว ไม่เป็นน้ำไม่งู
ครับน้ำห้วยงูไม่ใช่น้ำมาว อันนี้บ้านอุ้ยแก้วไหลมาบ้าน นันทารามหมู่ที่สองนะอุ้ยเนาะ
เจ้าหมู่สอง
หมู่ที่สองตอนนี้ก็ฝนจะนิ่มแล้วนี่มาแล้วนะ
มาแล้วหาฝนนะเจ้า
มาละมาละ หลอด
ได้ไปได้ต้องใจ
อ๋อหลอดมันลุแล้วนะมันดำลงบนอ่ะ
แม่นละ ขามันดีว่ะหลอดมันดีอยู่ว่ะ
อ๋อขามันมาดี
เจ้า แป๋งก็บ่ได้เจ้า ว่ามันค่ำแล้ววะ
อ๋อ มันอันตรายเนาะ
เจ้า
ครับ อย่างถ้าไฟบ่ดับก็นี่แล้วบ่
แม่นละ
ห้องน้ำก็เข้ายากลำบากอย่างกะ
เข้ายากดี น้ำมันน้ำเต็มฮะ
ตังบนมีก่อห้องน้ำ
ตังบนมันมี
มีก็ตังนี้เนาะ ระวังเนอะ ระวังหมู่ตะเข็บตะขาบ หมู่งูอย่างนี้นะ อุ๊ยเนอะ
เจ้า
ระมัดระวังนะครับ
เจ้า
แอ่วหาใจ๊หานะกะเนาะ
เจ้า ใจ๊หาก็ยินดียินบานนะขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณลูกเต้าหลาน
เป๋นลูกเป๋นหลานเนาะเป๋นลูกเป๋นหลานแล้วกั๋น
เจ้า เจ้า
นะครับ แอ่วหา
แอ่วหา
เมื่อไหนมาเตี้ยง
เจ้า
เดี๋ยวจะมันมาใจ๋เนอะ
เจ้า เจ้า
โอ้ น้ำมันขึ้นแต๊แล้วเนาะ
ขึ้นแต๊นะกะ
น้ำมันขึ้นแต๊แล้วน่ะ
ขึ้นอยู่
นี่ก็ได้หยังติดไม้ติดมือมา นี่ก็มาไปแวะเอาหม้อเอาหยังมา
อ๋อ เจ้า
โอเค
เอาแก๋งฮังเลไปกิ๋นบ่ลูก
เป๋นหยัง อุ๊ย เอาไว้กิ๋นเลย อุ๊ยกิ๋นเลย ไว้กิ๋นเลยเนาะ ผมเตียวไปเตียวมาอยู่นะครับ อยู่ตังนอกมันกิ๋นง่ายอยู่ง่ายนะครับ อยู่ตังนอกมันซอกกิ๋นง่ายอยู่ แต่นี่ก็รถก็มีเนาะ ไปไหนก็ยากลำบาก อุ๊ยเอาไว้กิ๋นเนอะ ขอบคุณเจ้านักครับ ขอบคุณเจ้านัก
เจ้า ขอบคุณด้วย
อันเดี๋ยวผมปิ๊กก่อนเนอะ เดี๋ยวปิ๊กมาแอ่วใหม่เนาะ
เจ้า
ครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เจ้า ขอบคุณนักๆ นะลูก
ครับ อยู่ดีมีสุขเนอะ
อยู่ดีมีสุขเหมือนกั๋น
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ
อยู่มีใจ๋ไปมีโจคมันอยู่ อันนี้หน่อยนี่มันยืนยาวลูกเนอะ
ครับผม สาธุครับ สาธุครับ โทรศัพท์ใจ๊ได้อยู่เนาะ
เจ้า ใจ๊ได้อยู่
ครับ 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 ดีละ ครับ ครับ อันนี้
ปลอดภัยนะลูกเนอะ
ครับผม ขอบคุณครับ อุ๊ยครับ นี่บ้านอุ๊ยแก้วไหลมานะ อยู่บ้านนันทารามนะครับ อยู่เกือบสุดซอยเลยนะครับ เข้ามาตังในเพเนาะ นี่ก็น้ำก็จะท่วมทุกๆ ปี๋เลย น้ำนี่ก็จะเป๋นน้ำห้วยงูนะครับ ตี้ไหลมาจากตางบ้านห้วยงู ห้องเหมืองก็จะอยู่ปู๊นครับ อยู่ตางในปู๊นนะทุกคน มาแอ่วมาใจ๊หาเปิ้น ก็มาหาเปิ้น ปี๋ตี้แล้วก็มานะครับ ปี๋นี้ก็มาค่ำหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ติดก๋านติดงานเนาะ ก็ไปหลับไปนอนพ่องนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปจุดอื่นกั๋นเนาะ ว่าจะไปตี้ไหนก็ติดตามรับชมกั๋นนะครับ บ๊ายบาย ตางในปู๊นก็ท่วมนะ เพราะว่าน้ำห้วยงูเนี่ย กู้คน จะไปลงน้ำฝาง น้ำฝางมีใก้ๆ นี่บ่ได้นะครับ เลยไปนี่แหมก็ยังมีหมู่บ้านอยู่เนอะ แต่ว่าต๋อนนี้มันฝนตกแล้วก็มันมืดค่ำละนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องฟั่งไปตี้อื่นต่อนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ